เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการ downgrade แอป Line หรือว่าแอปอื่นๆสำหรับคนที่อยากต้องการ downgrade ไปเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้อง jailbreak เครื่องเลย อันดับแรกเลยเราต้องมีแอป Scarlet หรือว่า TrollStore TrollStore ผมได้สอนในคลิปไปก่อนหน้าแล้ว ติดตั้งโดยที่เราไม่ต้อง jailbreak เครื่องเลยแอป eSync Esign ก็ได้นะครับ เพื่อให้ลงตัวแอป TrollStore ได้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาที่ลิงก์หน้าเว็บนี้นะครับ เป็นลิงก์ดาวน์โหลดแอป Downgrade มันจะใช้งานหรือติดตั้งผ่านตัวแอป TrollStore เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือว่าขึ้นชื่อลิงก์ไว้ในคลิปแล้วกัน เราก็ทำการกดดาวน์โหลดตัวแอปนี้มา แล้วกดดาวน์โหลด มันจะเป็นนามสกุล .tipa เสร็จแล้วก็ back กลับมาที่หน้าเมนูนะครับ มาที่แอป TrollStore นะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ผมมาที่เครื่องหมายบวกด้านบน แล้วก็ install IPA file เลือกหาแอปที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น Downgrade แล้วก็แตะเข้ามากด install เราก็จะได้แอป Downgrade App มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะ list รายชื่อแอปต่างๆนะครับ ให้เราที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับผม ซึ่งเราต้องล็อกอิน Apple ID ของเราด้วยนะครับใน App Store เราก็เลื่อนหาแอปที่เราต้องการจะ downgrade นะครับ สมมุติว่าผมเอาแอป Line ส่วนมากคนจะถามหาว่า ถามผมว่าวิธี downgrade แอป Line ยังไงประมาณนี้ผมก็เลยหาวิธีมาให้แนะนำนะครับ แล้วก็แตะที่แอป Line นะครับ มันก็จะ get เวอร์ชันขึ้นมา แล้วก็มันก็จะมีเวอร์ชันเก่าๆเวอร์ชันใหม่ๆให้เรา ดาวน์โหลดนะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้มาได้ให้เรามาติ๊กที่ตรงกลาง แล้วก็ล็อกอิน Account Apple ID ใน App Store ก่อนนะ Restart เครื่องหรือเริ่มทำงานเครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าผมได้ทำไปก่อนหน้าแล้วนะ ผมจะย่อคลิปให้มันสั้นลง เมื่อเรา restart เครื่องมาเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกแอปที่เราต้องการจะ downgrade นะครับ กดแตะไปหนึ่งครั้ง get version data นะครับ รอมันดาวน์โหลด เวอร์ชันเก่าๆขึ้นมานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นเวอร์ชันเก่าๆให้เลือกให้ลอง restart ดูนะ มันก็จะขึ้นมาสมมติว่าตัวนี้เป็นที่ผมได้ downgrade ไปก่อนหน้าทดสอบนะ มันจะเป็นเวอร์ชัน13.19.1 นะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง สมมุติแล้วกันนะทุกคนผมจะเอาเป็น 13.8.1 ที่เป็นก่อน 13.19 แล้วก็กดแตะเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการ แล้วมันก็ทำการ reinstall นะครับ หรือติดตั้งเวอร์ชันเก่าให้เรา เสร็จแล้วเราก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ลองทดสอบ มันก็สามารถเข้าล็อกอินใช้งานได้ปกตินะครับผม ซึ่งก่อนหน้าก็จะเป็นเวอร์ชัน 13.19 นะครับ ลอง refresh ดูนะ เลื่อนสไลด์ refresh ดู มันก็จะเป็น 13.18 ที่ผมได้ downgrade ไปก่อนหน้าแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ downgrade iPhone รุ่นเก่าๆก็ลองทำดูนะครับผม น่าจะเป็น 15 จนถึง iOS 16.6 นะครับ